สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะมาจากโรงเรียนวังพิกุลพิทยาคมค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1วันนี้นะคะ พวกเราจะมาร้องเพลงปล่อยมันไปค่ะนำเสนออาจารย์พานุพงศ์โปยขุนทศค่ะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อนายณัฐวุฒิคำนวณนะครับ ชื่อเล่นชื่อขนุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suchanan Kanpon ชื่อเล่นชื่อน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศปัดภัย ชื่อเล่นชื่อขนมตาลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชลิตาทองใบนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพตตี้ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
Let it go
หิมะสีขาวเป็นประกายในราตรีไม่มีรอยเท้ายามที่มอง ในดินแดนอ้างว้างล้างผู้คน มีเพียงเรานี้ที่ครอบครอง ยังมีพายุซ่อนอยู่ภายในหมุนวนเวียนว่าย ถึงตันเท่าไรฉันก็ห้ามไม่ได้ อย่าเปิดใจไปอย่าให้เขาเห็น ต้องเป็นคนดีอย่างที่เขาสอนให้เป็น ปกปิดในใจอย่าให้เขารู้ สุดท้ายก็รู้
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป ปล่อยออกมา เลิกซ่อนเล่นเดินกับรังหมดสิ้นเยื่อใย ฉันไม่กลัว ปล่อยให้เขาพูดไป ถ้าได้พบกันนำความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่
มองและยามไกลห่าง กลับเห็นเล็กลงไปเลย ความไหวที่เคยเข้าครอบงำกลับทำไม่ได้ดังเคย ทำไมยังรอให้ลองให้รู้ จะไปสุดทางให้ใครได้ดู จะกดซ้ำๆเลือกทำสิ่งใด อย่างใจ
ปล่อยมันไป ยิ่งจะเป็น เชื่อมใจไปกับลมและฟ้า ปล่อยออกมา เรื่องซ่อนเร้น เผชิญมันด้วยความกล้า ฉันจะยื น ตรงนี้เรื่อยไป พัดให้หอมกระหน่ำ
พลังในการลองลมลอยฟ้าลงมาสู่ดิน พลังในใจแสงในแก่นน้ำแข็งล้อมรอบกายไม่สิ้น คือความคิดพูดเป็นแก่ใสไร้ความกังขา ไม่ขอคิดหวนขึ้นไป ความหลังไม่อาจคืนมา เป็นตัวเรา อย่างที่เป็น ขอทะยานอย่างตะวันส่องฟ้า ปล่อยออกมา เลิกซ่อนเร้นเด็กที่ไม่เห็นมีค่า ฉันจะยืนเด่นในแสงแรงกล้า พัดกันนำเข้าไป ความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่
ไม่ขอบคุณเลยเลย